สวัสดีค่ะ ไม่กินข้าวเป็นหมูแม่บัวจ้า มาค่ะกินข้าวบ่าย ที่ตำมะคุง อันนี้เจียวบองแม่บัวตำเช้านี้ค่ะตำเยอะเลยแม่บัวก็กินเยอะ อันนี้ตำมะคุงค่ะตำเมื่อกี้นี่ ตำบะเพชรได้ค่ะ ตำมะฮงไข่เค็ม ปลาทอดกรอบ ปลาเล็กปลาน้อยเอาไปตากแห้ง แล้วก็มาทอดกรอบกินกับส้มตำมาค่ะ มาจ้าหมูกองไอ้น้อง เพื่อน เอฟ ซี ทุกคน ไม่กินเป็นหมูแม่บัวจ้า มาจ้าแม่บัวมาสิทาย ตำแจ่วบองใหม่ๆเนาะค่ะกินกับผักสดผักต้ม โทรศัพท์แม่บัวตายหมับ เอาไปให้ร้านเขาแก้ไข แกะเม็ดกระถินใส่ เม็ดกระถินหน้าบ้านแม่บัวกำลังงาม ก็คือบางคนบอกว่าแม่บัว กินเสร็จแล้วอย่าทิ้งลงพื้นให้วางใส่ถ้วยใส่จาน พอแม่บัวกินอิ่มแม่บัวก็กวาด เอาที่ตักแม่บัวมีถังขยะแต่มันอยู่ข้างหน้าค่ะ เลื่อนไปเลื่อนมา แจ่วบองแม่บัวตำเอง ตำรอบหนึ่งกินได้หลายวัน ไม่กินกับผักสดผักต้ม ไม่ถ้ามันบัวกินข้าวกับซุปเห็ด เห็ดขอน นานี่มันจะมีเห็ดขอนเนาะ อยู่โคกเกี่ยวเข่าอยู่ป่า คนไปเก็บบ่ทันมันก็แก่เนาะค่ะแล้วก็เก็บมาทำซุป มาสับละเอียดแล้วก็ทำซุป ถ้าบางเขาก็สุกมาขายเนี่ยบอกกับไปซื้อเอา ถุงละสิบบาท ตลาดชุมชน ก็ดีกินไม่บัวกินคนเดียว แกะแม่กระถินไทยจะได้นัว มาเด้อลูกสาวสุดสวยของแม่ ทางสวีเดนกำลังเริ่มทำงาน ลูกสาวทั้งสองล่ะคะ แต่คนหนึ่งไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่ยชื่อ อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกัน รักทั้งสองละจ้า เมื่อกี้คุยแจ่วบองกับแม่บัวค่ะ กำลังหาวิธีอยู่ทำยังไงลูกสาวถึงจะได้กินแจ่วบองฝีมือแม่บัว แจ่วบองแม่บัวน่ะเน้นเครื่อง มันยังบ่เค็มค่ะ เน้นหอมแดงกระเทียม ข่าตะไคร้ อันนี้ต้องค่อยๆเคี้ยวค่ะ ย่านคีบมันปัก ค่ะ สวัสดีค่ะ จบคลิปเพียงนี้ก่อนนะคะ อืม ถ่ายนานบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวภาพมันหาย